นี่ก็เป็นแผนการเดินทางสำหรับวันนี้นะครับ เราจะไปที่กระเช้านองปิงนะครับ เพื่อขึ้นไปไหว้พระใหญ่เทียนถาน แล้วก็กลับมาเช็คอินที่โรงแรม Disney Explorer Lodge ครับ วันนี้เราออกเดินทางด้วยไฟลท์ TG600 จากสนามบินสุวรรณภูมิเวลา 8 โมงครับ ถึงที่ฮ่องกงเวลา 11 โมง 45 นาทีตามเวลาฮ่องกงครับ
ร้อยอันได้ไหมอ่ะ
เฟรลี่เฟย่าตอนนี้อยู่ที่ไหนคะ
อยู่ที่ airport ค่ะ อัดคลิปอยู่เหรอคะ
ใช่ค่ะ วันนี้เราจะไปไหนกันคะ
ดิสนีย์แลนด์โฮเทล
ดิสนีย์แลนด์โฮเทล
นั่งรออยู่ค่ะ ตั้งนานเลยค่ะ
กินอะไรคะ
แม่กดเทโรอยู่ค่ะ
วันนี้อาหารสำหรับเด็กจะเป็นออมเล็ตกับไส้กรอก ส่วนของผู้ใหญ่จะเป็นข้าวมันไก่ที่ราดน้ำจิ้มมาแล้วเผ็ดนิดนึงครับ รอบนี้โชคดีเลือกบินกับการบินไทย เพราะมีหน้าจอให้เด็กดูเพลินตลอดการเดินทางเลยครับ ช่วยได้เยอะจริงๆครับ
นี่ ได้ Octopus Card มาแล้ว
ขั้นต่ำสำหรับการซื้อ Octopus Card นะครับ สำหรับผู้ใหญ่ 200 ฮ่องกงดอลลาร์ และมีมัดจำในบัตร 50 ฮ่องกงดอลลาร์ จะใช้ได้ 150 ฮ่องกงดอลลาร์ครับ สำหรับเด็ก 100 ฮ่องกงดอลลาร์ มีมัดจำในบัตร 50 ฮ่องกงดอลลาร์เช่นเดียวกันครับ ใช้ได้ 50 ฮ่องกงดอลลาร์ครับ ซึ่งบัตรนี้ก็จะสามารถเติมได้ที่สถานีรถไฟฟ้าทุกสถานีเลยครับ สำหรับโปรแกรมแรกเราจะไปที่กระเช้านองปิงนะครับ เพื่อขึ้นไปไหว้พระใหญ่เทียนฐาน วิธีการเดินทางคือเราจะขึ้นรถบัสสาย S1 นะครับ ไปลงที่สถานีทุงชุง โดยเดินตามป้ายที่เขียนว่าบัสนะครับ โดยท่ารถบัสจะอยู่ทางขวามือนะครับ เดินเลี้ยวขวาแล้วตรงมาจนสุดทาง จะเจอป้ายบอกตำแหน่งที่จอดรถแต่ละสายนะครับ แล้วก็เวลาที่รถออกนะครับสำหรับใครที่จะไปทางสาย S1 เหมือนผมนะครับ จะอยู่ทางขวามือเมื่อกี้นะครับ ดีในคลิปผมมายืนรอผิดสายครับ
อู้ ดูสิมีโน้ตอยู่ข้างใต้ด้วย
ที่เราเลือกมาที่กระเช้านองปิงก่อนเป็นโปรแกรมแรกก็เพราะว่าอยู่ใกล้สนามบินครับ ใช้เวลาเดินทางประมาณ 10-15 นาทีครับ จุดสังเกตในการลงรถก็ง่ายนิดเดียวเลยครับ ไม่เห็นว่ามีกระเช้าอยู่ข้างหน้านะครับ ก็เตรียมลงได้แล้วครับ ซึ่งสถานีต่อไปนะครับจะเป็นสถานีกระเช้านองปิงครับ แต่ถ้าใครจะฝากกระเป๋าก่อนให้ลงที่สถานีซิตี้เกตเลยไปอีกสถานีหนึ่งครับ พอลงที่สถานีซิตี้เกตแล้วนะครับ ให้เดินเข้ามาข้างในที่ตัวอาคาร ลงบันไดเลื่อนไป 2 ชั้นนะครับ จะเจอที่ฝากกระเป๋าเป็นตู้ล็อกเกอร์นะครับ ซึ่งถ้าหากชั้นนี้เต็มนะครับ ลงไปอีกชั้นหนึ่งก็จะมีอีกตู้หนึ่งนะครับ
อันนี้นะ ถ้าใครจะเช่าก็กดตรงนี้นะ
ที่ข้างหน้าจอก็จะมีอัตราค่าบริการและคู่มือการใช้งานติดเอาไว้อยู่นะครับ สำหรับอัตราค่าบริการล็อกเกอร์จะแบ่งเป็นขนาดเล็กและขนาดใหญ่ ล็อกเกอร์ขนาดเล็กจะคิดที่ 10 ฮ่องกงดอลลาร์ต่อ 2 ชั่วโมงครับ และขนาดใหญ่ 20 ฮ่องกงดอลลาร์ต่อ 2 ชั่วโมงครับ ล็อกเกอร์ขนาดเล็กก็จะสำหรับใส่กระเป๋าเป้หรือกระเป๋าสะพายข้างนะครับ ส่วนล็อกเกอร์ขนาดใหญ่ก็จะสามารถใส่กระเป๋าล้อลากใบใหญ่ หรือว่าจะใส่ล้อลากใบเล็ก 2 ใบก็ได้นะครับ ส่วนนี้เป็นคู่มือการใช้งานครับ เราสามารถชำระด้วย Octopus Card ได้ครับ และเมื่อชำระเสร็จแล้วจะได้สลิปมามีบาร์โค้ดนะครับ อย่าทำหายเลยนะครับ เพราะเราจะต้องใช้บาร์โค้ดนั้นตอนรับกระเป๋าด้วยนะครับ พอฝากกระเป๋าเสร็จแล้วเราก็เดินมาที่สถานีกระเช้านองปิงครับ อยู่ไม่ไกลกันเท่าไหร่ วันนี้ยังดีที่ขาไปรอคิวไม่นานนะครับ เวลาเดินทางด้วยกระเช้าก็จะประมาณ 20-25 นาทีครับ ก็จะมาถึงสถานีปลายทางที่หมู่บ้านนองปิงครับ
อ้าว นี่เรามาถึงหมู่บ้านนองปิงแล้วนะครับ
ใช่ค่ะแล้วก็ดูกระเช้ามังกรด้วย
โอ
มันอยู่ในเมืองแล้ว
้
รอให้มังกรหายไปไม่ได้
นี่ก็คือนองปิงวิลเลจนะครับ
อย่างที่เห็นเลยครับ วันนี้คนเยอะมากเลยครับ พอดีเรามาถึงตอนบ่ายสามหิวมาก เลยคิดว่าต้องหาอะไรกินก่อน เดินเข้ามานิดนึงก็จะเจอร้านราเมง ไม่รอและกินเลยแล้วกัน ราเมงของร้านนี้รสชาติดีเลยครับ เด็กๆกินกันเกลี้ยงเลย พอกินเสร็จแล้วเราก็เดินต่อไปเพื่อที่จะไปไหว้พระใหญ่เทียนถานครับ วันนี้อากาศค่อนข้างเย็นและมีลมแรงด้วยครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนจะมาเที่ยวช่วงเดือนมกราคม แนะนำว่าให้เตรียมเสื้อผ้าเสื้อกันหนาวมาดีๆเลยนะครับ
จริงๆเราต้องมากินตรงนี้หรือเปล่าป๊า
ระหว่างทางก็จะมีร้านอาหารและของกินเล่นให้เพื่อนๆได้ลองชิมกันหลายร้านนะครับ นี่ก็ตั้งใจว่าถ้าไหว้พระเสร็จแล้วจะลงมาหาอะไรกินเหมือนกันครับ ผมค่อนข้างชอบบรรยากาศในการมาไหว้พระใหญ่เทียนฐานมากเลยครับ ยิ่งครั้งที่แล้วนะครับ มาไหว้ตอนที่ไม่มีคนนะครับ ช่วงเช้า สงบเงียบแล้วก็เย็นสบายมากเลยครับ ครั้งนี้ก็ตั้งใจว่าจะมาไหว้ท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับ ถึงแม้ว่าคนจะเยอะก็ตาม ข้อแนะนำที่สำคัญอีกข้อหนึ่งในการนั่งกระเช้านองปิงมาไหว้พระใหญ่เทียนฐานนะครับ ก็คือเพื่อนๆควรจะมาต่อคิวกลับลงไปข้างล่างเนี่ยก่อน 4 โมงเย็นนะครับ เพราะไม่เช่นนั้นแล้วเนี่ยคนจะมารอคิวนั่งกระเช้ากลับลงไปกันเยอะมากๆเลยครับ แล้วตอนนี้เราก็มาถึงจุดอธิษฐานแล้วครับ วันนี้มากับเด็กๆ เลยไม่ได้เดินขึ้นไปข้างบนเลยครับ เลยมาเดินสำรวจร้านรอบๆแทนครับ วันนี้ลมค่อนข้างแรงครับ จะเห็นได้ว่าของที่ขายดีอย่างหนึ่งเลยก็คือ ตัวนกที่เหมือนว่าวนะครับ อย่างตอนนี้ก็มีเป้าหมายแล้วครับ จะมองหาของกินข้างทางนี่เอง
เหมือนไข่พะโล้เลยอ่ะ อ๋อเป็นไก่ นี้ก็คือไก่ย่างบ้านเรานี่เอง อันนี้เป็น ปลาหมึกปิ้ง ปลาหมึกปิ้งกับอะไรอะเต้าหวย
นี่ก็เป็น ลูกชิ้นปลา ลองชิมอันนี้อร่อยเนาะที่ว่าอ่ะ
อันนี้อร่อย อันนี้อร่อยลองกินแล้วอ่ะ ลองชิมไหม
ไม่ แล้วกินตัวจะหมดแล้วดูสิ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวทิ้งไป ไหนลูกชิ้นปลาอร่อย
ลูกชิ้นปลาครับ
ลูกชิ้นปลาอร่อย
อร่อย อันนี้นะทางที่หลังจากผ่านประตูเข้ามา ร้านสุดท้ายของโซนต้นๆน่ะ
<laughs> เหมือนมีร้านก๋วยเตี๋ยวเลย
ตรงนู้นอ่ะ
อืม
อันนั้นอะไร
อันนี้ เหมือนลูกชิ้นปลาหมึก อร่อยอร่อย
ลูกชิ้นปลาหมึกเหรอ
มันมี better
ไหนอ้ำ
แบบมีเนื้อปลาหมึกอยู่ข้างใน
อันนี้เป็นแถวขากลับครับ โหดจริงๆครับ รอ 105 นาทีเลยครับ แต่ถ้ามองในแง่ดีนะครับ เราก็มีเวลาแวะร้านระหว่างทางเยอะเลยครับ ได้ลงอีกทีตอนประมาณ 6 โมงครับ เลยได้ชมบรรยากาศยามค่ำคืนของกระเช้านองปิงเลยครับ
คุณพ่อที่เราทำเป็นรูปมนุษย์หิมะอ่ะ
พอลงมาจากกระเช้านองปิง เราก็แวะเข้าไปที่ซิตี้เกตเพื่อตุนเสบียงนิดหน่อยนะครับ เสร็จแล้วเราก็จะเดินมาเรียกรถแท็กซี่ เพื่อไปที่ Disney Explorer Lodge โดยบริเวณรอรถแท็กซี่จะต้องเดินทะลุสถานี MTR ทุงชุงไปนะครับ ตอนนี้เราก็ใกล้ถึงโรงแรมแล้วครับ ค่าแท็กซี่ประมาณ 166 ฮ่องกงดอลลาร์ครับ
อันนี้เป็นห้องขายของที่ระลึกนะครับ ขายของเยอะมากเลย ข้างในก็สวยๆทั้งนั้นเลย
ข้อดีของการพักในโรงแรมดิสนีย์ก็คือเราสามารถช้อปปิ้งสินค้าดิสนีย์ได้ทุกวันเลยครับ อย่างวันนี้ก็ได้เสียตังค์เลยครับ
โอ้ดูสิครับ นี่บริเวณพื้นที่รอ เช็คอินนะครับ สวยจริงๆครับ ตกแต่งได้สวยจริงๆ
ตอนนี้เช็คอินเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวเราจะเดินไปที่ห้องพักเลยนะครับ ตรงล็อบบี้ที่เราเข้ามาเมื่อกี้เป็นชั้นที่ 3 นะครับ แต่วันนี้เราพักชั้นที่ 2 เลยต้องกดลิฟต์ลงไปชั้นหนึ่งครับ ห้องอาหารของโรงแรมก็จะอยู่ที่ชั้นนี้ด้วยนะครับ ที่ชั้น 2 ครับ เดี๋ยวเราจะพาไปดูห้องอาหารในคลิปวันที่ 3 และวันที่ 4 อีกทีนะครับ ถ้าเดินไปทางเมื่อกี้ก็จะเป็นห้องอาหารครับ แต่มาอีกทางหนึ่งก็จะเป็นทางไปห้องพักครับ สำหรับตรงนี้ก็เป็นห้องเล่นสำหรับเด็กๆนะครับ อยู่ตรงทางไปห้องพักครับ สำหรับห้องเล่นสำหรับเด็กตรงนี้นะครับ ก็เปิดบริการตั้งแต่ 9 โมงเช้าจนถึง 2 ทุ่มครึ่งครับ
อันนี้ก็เป็นที่นั่งสำหรับวาดรูปนะ แล้วก็มีสไลเดอร์อันนี้โซนเด็กเล็กหน่อย ก็ให้ปีนป่ายพอสนุกได้เนี่ย
และตอนนี้ก็เป็นเวลาที่จะไปห้องพักกันแล้วครับ
ไปตามมาเลย ไหนแฟรี่ตามมาเลยใช่ไหม
หนูอยากดูว่าห้องเป็นยังไง
เฟย่า เรามาถึงห้องพักแล้วนะครับ ที่ Disney Explorer Lodge เป็นไงบ้างแฟรี่เฟย่า
มันสวยมากเลยอะค่ะ แถมมีรีโมทแล้ว
อ้าว
ไฟดับ
<laughs> เพราะว่าอะไรรู้ไหม เพราะว่าไม่ได้เสียบการ์ดไงล่ะ เขาเป็นระบบประหยัดไฟ ไม่ต้องตกใจนะครับเมื่อกี้ เป็นการที่เราไม่ได้เสียบบัตรนั่นเอง ระบบมันก็ตัด มาเดินดูรอบๆห้องกันนะ
ใช่ค่ะ แล้วก็เราก็ได้ตั๋วดิสนีย์ด้วยค่ะ
อันนั้นสติกเกอร์ค่ะ
ใช่ค่ะ
ห้องที่นี่ถือว่าค่อนข้างใหญ่เลยนะครับ มีเตียง queen bed 2 เตียง แถมมีที่เหลือๆเลยนะครับ รองรับการเข้าพัก 4 ท่านนะครับ ถือว่าสบายเลยนะครับ
นี่นะครับ ดูได้ เราจะมาตามล่าหาของ ที่เขาแจกในห้องกันนะ นี่ไง
บนตรงนี้
นี่ไง
กล่องเหล็กพี่มิกกี้ข้างในเป็นแปรงสีฟันยาสีฟันครับ ถ้าใครพัก 3 วันเขาจะมาเพิ่มให้อีกกล่องครับ
บ้านหนูเจอแล้วอยู่ตรงนี้ด้วย
ในนี้ล่ะ นี่ไง เขาแจก slipper
เอ้ย
เป็นลายมิกกี้เมาส์ด้วยเห็นไหม เป็นของที่เขา ใส่มาในแฟ้มตอนเช็คอินนะ ครั้งนี้แฟ้มใหญ่กว่าครั้งที่แล้วนะ ครั้งที่แล้วเป็นแฟ้มเล็กๆ แต่ครั้งนี้เนี่ยไม่มี Fast Pass ให้แล้วนะ ตอนแรกตั้งใจว่าจะมาได้ Fast Pass ที่นี่เลยไม่ได้ซื้อมานะ แต่ไม่เป็นไร เราจองมา2วันอยู่แล้ว น่าจะเล่นได้ครบอยู่ โอเค ก็มีสติกเกอร์ให้ มี แผนที่โรงแรมนะ ก็มีกิจกรรม โอเค แล้วก็มีอันนี้เป็นโปสการ์ด แต่รอบนี้มีเข็มกลัดให้นะ มีเข็มกลัดให้อันหนึ่ง ครั้งที่แล้วไม่มี นี่นะ เป็นรายการของที่สามารถ
ป๊านี่คือโน้ตแพ็คหรือเปล่า
เอากลับบ้านได้
ที่เรายังไม่เจอก็จะเป็นสมุดกับดินสอนะครับ เดี๋ยวไปตามหากันดูครับ
เจอแล้ว notepad อยู่ที่ไหน อยู่ในนี้ ในลิ้นชักนี้
เมื่อกี้หนูบอกว่า
โอเค
หนูต้องยอมแพ้แน่ๆหนูก็บอกว่าเฮ้ notepad กับ pencil นี่นา
ดู notepad นะ หน้าตาเป็นยังไงนะ มีลายไหม อ๋อ เป็นกระดาษว่างๆ แต่ว่าก็น่ารักดี
ป๊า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 หนูจะเขียนชื่อหน่อย
วันนี้ก็ขอตัวลาเพื่อนๆไปอาบน้ำพักผ่อนก่อนแล้วครับ
พบกันคลิปหน้ากับการเดินทางวันที่2ของพวกเรานะครับ สำหรับวันนี้ขอลาเพื่อนๆไปด้วยภาพบรรยากาศภายในโรงแรมนะครับ สวัสดีครับ